หืม หนูจะหลับก่อนน้องใช่ไหม จะหลับก่อนน้องใช่ไหม อ่ะหลับตาหลับตาอลิสกำลังแซ่บนะคะ อาหารเช้าของนางก็จะประมาณนี้แหละ ไม่ค่อยกินขนมปัง ยา เคเช่ละลูก เคเช่ เคเช่ พอค่ำมาอลิสก็พาน้องนอนนะคะ โอ้ยดูเขาเอาน้องเขานอนสิน่ะ หืม เอาน้องหมุนหมอนเหรอลูกอลิสพาน้องหมุนหมอนเหรอคะ โอ้โห โอ้ห่มผ้าให้น้องด้วยแล้วห่มผ้าให้น้องด้วย ห่มผ้าไหม ห่มผ้าให้น้องไหมลูกหืมอลิสไม่ห่มผ้าให้น้องเหรอคะ เอาน้องนอนโอ้ยโอ้นอนกับน้องด้วย โอ้อลิสนอนแล้วค่ะอลิสพาน้องนอนแล้วค่ะ น้องก็พาน้องนอน อุ้มอยู่นั่นแหละไอ้สองตัวเนี้ย ฮะ หนูพาน้องนอนเหรอลูก พาน้องนอนเหรอคะ น้องหลับยัง น้องหลับยังลูก ฮะ น้องหลับยัง อะไรชูโน ชูโน อะไรชูโน หนูเจ้าน้องนอนเหรอ หลับยังน้องอ่ะ หืม หนูจะหลับก่อนน้องใช่ไหม จะหลับก่อนน้องใช่ไหม อ่ะหลับตาหลับตาพ่อบอกมาแล้วหลับตา หลับตาแล้วเร็ว